เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานทะลกหนังมันออกมาให้หมดทะลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่างัวมันฆ่าควายเมาคี
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TF2C นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การใช้ของหมอนะครับเกี่ยวกับเลือดนะครับ เลือดนะครับมันมีหลายชนิดนะครับทุกคนเวลาเราไปเล่นภารกิจ role play หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้หมอที่ advance ขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเลือดให้ฟังกันนะครับอย่างแรกนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับเลือดที่เป็นถุงสีแดงนะครับอันนี้เป็นเลือดธรรมดานะครับข้อเสียของมันเนาะมันก็จะมีอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานของมันนะครับสมมติเราไปทำภารกิจอย่างเงี้ยนะครับ1ชั่วโมงนะครับเลือดมันสามารถมีการ เน่าเสียได้นะครับมันก็จะหายไปจากกระเป๋าเราเลยนะครับอันนี้ นะครับต่อไปเป็นซาดีนครับตรงกลางครับถุงสีขาวๆนะครับเป็นน้ำเกลือครับ น้ำเกลืออันนี้จะไม่มีอายุการใช้งานครับแต่สามารถอยู่ได้ตลอดนะครับ อันทางขวาครับเป็น ถุงเลือดพลาสมาครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับเลือดเหมือนกันครับแต่ว่านะครับ ข้อเสียก็เหมือนกันนะครับข้อเสียเหมือนกัน ทีนี้นะครับผมได้ไปเจอเจ้าตัวหนึ่งมานะครับเป็นถุงเลือดนะครับภาคสนามนะครับสามารถไปถ่ายเลือดนะครับ ทหารที่อยู่ในสนามรบได้นะครับเอามาให้ผู้ป่วยได้นะครับ นะครับ ถุงก็จะคล้ายๆน้ำเกลือครับถุงตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับในอาร์เซนอลมันจะมีบอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับทีนี้เห็นหูฟังไหมครับหูฟัง ทีนี้นะครับหูฟังอันนี้นะครับจะฟังในเรื่องของฟังเสียงปอดนะครับว่าปอดรั่วไหมนะครับอันนี้ เรามาดูในอาร์เซนอลกันนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ อันนี้ผมได้คัดเลือกมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงเลือดนะครับที่มีกรุ๊ปเลือดบอกด้วยนะเป็นกรุ๊ปเลือด O กรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B นะครับกรุ๊ปเลือด AB เนาะ ที่ผมบอกนะครับอันนี้คือถุงนะครับถ่ายเลือดภาคสนามนะครับมีขนาด500นะครับกับ250นะครับมี2ขนาดเนาะเราก็เอามาใส่ตัวไปเลยนะครับสิ่งที่ผมบอกไปอันนี้ก็คือนะครับ หูฟังนะครับไว้ฟังปอดฟังยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับทีนี้นะครับเราก็เอา เจ้าตัว ถ่ายเลือดสนามเนี่ยเข้ามาในตัวก่อนนะครับพร้อมกับหูฟังหนึ่งอันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลย นะครับผู้ป่วยรออยู่ นะครับ ทีนี้ผู้ป่วยนะครับ เราจะถ่ายเลือดนะครับ เราจะถ่ายเลือดของผู้ป่วยได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราคลิกที่แขนซ้ายหรือแขนขวานะครับหรือขาซ้ายขาขวา นะครับ เนาะมันจะมีคำว่านี่ครับ dash brush นะครับ อันนี้คือการถ่ายเลือดนะครับจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ไม่แนะนำนะครับให้ไปเอาเลือดจากผู้ป่วยเนาะให้ไปเอา คนที่สมบูรณ์นะครับที่ยังมีเลือดอยู่ยังไม่ถูกยิงยังไม่ อาการยังปกติอยู่หรือว่านะครับไปเอาจากศพมาก็ได้เนาะอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับในการ เอาเลือดนะครับ ของ ผู้ที่อาสาแล้วกันเนาะผู้ที่อาสาบริจาคเลือดให้เรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ให้คลิกไปที่แขนหรือแขนข้างในก็ได้นะครับหรือว่าแล้วก็ ไปที่ตรง Advanced นะครับแล้วก็เลือก Dash Bus ครับ ค่อนข้างนานนะครับเป็นเวลา50วิเลยนะ การถ่ายเลือดอันนี้นะครับก็ใช้เวลานาน นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เลือดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเช็คเลือดของเรายังไงนะครับให้กดเข้าไปที่ตัวนะครับก็จะได้เลือดถุงเลือดอย่างนี้มาเลยนะครับ500นะครับ เป็นเลือดกรุ๊ปอะไรกรุ๊ป B นะครับ แต่ละคนนะครับกรุ๊ปเลือดก็จะไม่เหมือนกันเนาะวิธีการเช็คกรุ๊ปเลือดนะครับ วิธีการเช็คกรุ๊ปเลือดนะครับให้กดตรงที่ตัวผู้ป่วย นะครับจากนั้นคลิกไปที่หัวครับจากนั้นไปที่รูปเล่นขยายครับจากนั้นคำว่าเช็ค dog tag ครับ พอเราเช็ค dog tag เสร็จเรียบร้อยนะครับจะมีขึ้นอยู่ทางขวาจอนะครับ อันล่างสุดเห็นไหมครับเป็นตัว B เนาะก็คือกรุ๊ปเลือด B นะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเรามีถุงกรุ๊ปเลือด A นะครับมาให้คนกรุ๊ป B ได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่คือความแปลกใหม่เนาะแล้วก็นะครับ การฟังปอดนะครับที่เรามีหูเจ้าตัวหูฟังเนาะที่ผมบอกไปนะครับคือเจ้าตัวนี้ นะครับเอาไว้ฟังเสียงปอดนะครับว่าปอดรั่วไหมนะครับวิธีการทำยังไงนะครับกดไปที่ตัวผู้ป่วยครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ตัวครับ นะครับจากนั้นไปที่ airway ครับจากนั้นจะมีคำว่ารองซาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราทำการกดดูนะครับมันจะมีเสียงมาทั้งหมด4ครั้งนะครับในการหายใจแต่ถ้านะครับเสียง มันไม่มีเสียงเลยก็คือชีพจรไม่มีนะครับเราก็ต้องกู้ชีพจรขึ้นมาก่อนเราถึงจะฟังได้นะครับ ในกรณีที่ปอดรั่วนะครับเสียงนะครับมันจะแตกต่างไปจากนี้ครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ฟังในเสียงปกติเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับลองฟังดู เสียงปกติมันจะมี4ครั้งนะครับ ครั้งที่3แล้ว ครั้งที่4นะครับ โอเคอย่างนี้คือปอดปกติเนาะแต่ถ้าปอดไม่ปกติล่ะนะปอดรั่วนะครับที่เราต้องการแปะ chest seal นะครับ เสียงมันจะต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับเราสามารถแยกแยะออกได้แน่นอนนะครับ โอเคครับสิ่งที่ผมแนะนำนะครับวันนี้นะครับก็มีเจ้าตัวนะครับตัวถ่ายเลือดภาคสนามนะครับกับเจ้าตัวหูฟังเนาะนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามี ใครที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเคสหมอของเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ